ทำไมกล้อง มันใกล้กับตัวหนูจัง จะให้มันจบได้ไงถ้าเอ็มเป็นตั้งแล้วมันจะจีบจริงใช่หรือเปล่า ไม่เห็นแจ้งเตือนเลย สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีครับ เย้ ทุกคนหนูพูดไม่รู้เรื่องเลย ตอนที่เขาให้ไมค์หนูมาพูดหนูพูดอะไรก็ไม่รู้อะ พูดแบบไม่รู้เรื่องเลย แป๊บนึงนะทุกคนคัน โอเค ได้เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนหนูมาแป๊บเดียวนะ หนูไม่หนูอยากให้ทุกคนได้พักผ่อนเหมือนกัน หนูแค่อยากมาหาแป๊บนึงเพราะหนูไม่รู้ว่าหนูจะมีเวลาไลฟ์อีกทีเมื่อไหร่ นั่นแหละ ขอบคุณค่ะ ก็ ขอบคุณพี่เอิร์ธกับพี่วูฟนะคะ ที่เลือกหนูให้มาอยู่ B3 ก็จะทำหน้าที่นี้ให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ stage รอบนี้ก็จะได้เป็น B3 เต็มตัวแล้วก็ฝากด้วยค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้เลย ขอบคุณค่ะ เป็นฝันที่ไม่กล้าฝัน <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคน นั่นแหละขอบคุณพี่เอิร์ธมากๆจริงๆ ใช่ เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันอะพูดไม่ถูกเลยไม่รู้จะพูดอะไรก่อนดีแต่ว่า คนเก่งอย่าลืมหาได้เลยพักผ่อนได้ได้เลย คือแบบ เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันนะทุกคนหนูจะทำให้เต็มที่นะหนูจะทำให้ดีนะ เอาดู N5 เลย เอาดีเมื่อกี้หนูเพิ่งกดออกจากกลุ่ม N5 เอง หนูอยู่มาตั้งแต่ปีที่แล้วทุกคนตั้งแต่ครั้งแรกที่หนูขึ้น stage อะหนูเพิ่งกดออกเมื่อกี้เลย แบบตอนแรกไม่ได้นึกถึงเรื่องกลุ่มไลน์ใช่ไหมสักพักพี่ฟางแท็กมาแอนมิชา bye bye <laughs> แล้วหนูก็แบบขอบคุณที่ให้โอกาสหนูขึ้น N5 นะคะ หนูจะคิดถึง N5 มากๆเหมือนกัน คือแบบไม่ได้เตรียมใจในการแบบกดออกกลุ่ม N5 เลยอะคืออยู่มาตั้งแต่แบบแรกเลยหมายถึงแรกที่แบบ ที่ได้ขึ้นเลยจริงๆใช่ ไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้คือวันที่หนูต้องกดออกจากกลุ่ม N5 นั่นแหละก็ มาเริ่ม chapter ต่อไปไปด้วยกันนะคะทุกคน ฝากมิชา B3 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ฝากด้วยค่ะ เอาดีตอนนั้นสอบ ก็เหมือนที่พี่ฟางพูดเลยคือพี่เขาแกล้งพวกหนูอะทุกคน ใช่นั่นแหละตอนนั้นแอบใจแป้วแล้ว แบบใจแป้วไปแล้วแต่ว่าก็คือขึ้นมา ใช่แต่ว่า ก็ หลังจากวันนั้นก็คิดว่าก็พัฒนาตัวเองต่อไปใช่ไหมแต่แบบพอมานี้ ติดแล้วก็ดีใจมากๆ พี่เขาเกริ่นไหมว่าจะประกาศไม่ได้บอกอะไรเลยค่ะใช่แล้ว น้องมีโนหนึ่งตลอดไปงับเก่งมาก ก็ฝาก stage เสาร์อาทิตย์นี้ด้วยนะคะทุกคนหนูไม่รู้ว่าหนูพูดรู้เรื่องหรือเปล่าคือตอนพูดในงานอะหนูรู้สึกมอนิเตอร์มันดังมากแล้วหนูไม่ชินในการพูดแบบดังขนาดนี้หนูก็เลยรู้สึกว่าตัวเองพูดไม่รู้เรื่อง นั่นแหละฝากทุกคนด้วยนะคะ ตื่นเต้นจังอะ แล้วคือตอนก่อนประกาศคือโมเน่กับมีนกับพี่พีก็ทุกคนหันมาหาหนูหมดเลยหนูเอาดีหนูไม่ได้คาด เขาเรียกว่าอะไรหนูแบบว่าไม่อยากคาดหวังอะทุกคนเก็ตปะ <laughs> หนูกลัวแบบการคาดหวังมากๆ ขอบคุณนะคะทุกคน ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆน้องๆทีม B3 ด้วย <laughs> น้องมิจะอยู่ unit ไหนนะ ก็ต้องรอดูค่ะ เป็น unit ใหม่ๆที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ขึ้นเหมือนกัน ตอนแรกถามพี่เอิญว่า พี่เอิญ unit นี้ยากไหม พี่เอิญบอกว่ายากที่สุดในพี่คิดว่ายากที่สุดใน B3 แล้วหนูแบบฮะแล้วให้หนูมาขึ้นเนี่ยนะ ได้ เราจะทำให้ได้ ใช่แล้วก็อยากจะบอกว่าซินดี้กับพี่เบอร์รี่เก่งมากๆรู้สึกว่าเราคือทุกคนเราสามคนมีกลุ่มแยกกันแบบว่าชื่อว่า Gen 4 Trainee คือพวกเราจะแบบคอยปรึกษากันในนั้นตลอด ใช่แบบว่าคอยให้กำลังใจกันตลอดในกลุ่มนั้น ซึ่งวันนี้เมื่อกี้หนูก็ส่งไปว่าทุกคนเก่งมากทำได้แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วแบบ ซินดี้ก็เขียนว่าแล้วเอาไงต่อดีกับกลุ่มนี้หนูก็บอกว่าก็ให้ทิ้งไว้ให้มันเป็นแบบความทรงจำอะไรอย่างงี้ ให้เป็นแบบความทรงจำที่ผ่านมาเฉยๆถูก แล้วก็ ยินดีกับพี่อาหลีกับพี่พาด้วยพี่เขาเก่งจริงๆทุกคนตอนสอบแบบว่า หนูก็ เขาเรียกว่าอะไรก็อยู่แถวๆนั้นก็ เขาเรียกว่าอะไรคือหนูไม่ได้ดูพี่เขาสอบแต่ว่า พี่เขาก็ออกมาเล่าให้ฟังซึ่งหนูก็เห็นพี่เขาซ้อมกันหนักมากๆมาโดยตลอดก็เก่งมากๆเมื่อกี้เพิ่งไลน์ไป congrats พี่อาลี เก่งมากทุกคนเก่งมาก คุยอะไรดีอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะ ใช่ Gen 4 ติดทีมหมดแล้ว เย้ อ๋อแล้วก็ฝาก MV โจฮัสโนอาโอโซระด้วยนะคะทุกคน ใช่แล้ว สอบเพลงอะไรตอนนั้นสอบเพลง แมมมอส ค่ะ ใช่แล้วสอบเพลงแมมมอส มีใครเหมือนกันจับมือไหม อ๋อ เราลืมไปได้ไงขอบคุณทุกคนนะคะที่มาจับมือมิชาทั้ง2วันเลยมีตั้ง6รอบเนี่ยขอบคุณที่แวะเวียนกันมาหาแล้วก็ขอบคุณที่เอาใส่หูแมวมาหาหนูนะ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งให้หนูเหงาใส่หูแมวอยู่คนเดียวขอบคุณที่ มาอยู่ด้วยกันตลอดไม่ว่าจะรอบปกติหรือรอบ special ก็ตามแล้วก็แต่งตัวบางคนก็แบบว่าแต่งตัวตามธีมมาด้วยก็เลิศมาก ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆ แกงหูแมวถูกใจไหมถูกใจมากถูกใจสุดๆขอบคุณจริงๆนะคะทุกคน รักทุกคนมาก นี่แหละ พอจะงอมีได้ไหมครับที่ฝากไป ต้องกลับมาประเทศไทย แล้วคุณต้องมาง้อผมด้วยตัวของคุณเอง <laughs> เก่งมากน้องมี VPDR ขอบคุณนะ <laughs> ขอบคุณนะคะ Congrats Kitty Team Thank you อ๋อแล้วแบบมันจะมีพี่แอดมินใช่ปะคือวันที่สอบไปทุกคนเขามีตั้งกล้องด้วยนะแล้วหนูก็แบบตั้งทำไมต้องมีถ่ายด้วยคือไม่ได้แต่งหน้ามาวันนั้นแล้วแบบว่า วันนี้ พี่ก็ พอประกาศเสร็จหนูก็เดินไปหาพี่สตาฟทั้งสองคนเลยแล้วก็บอกว่าพี่รู้อยู่แล้วใช่ไหมเขาบอกรู้อยู่แล้ว แล้วแบบวันนั้นเขาเนียนมากเนียนแบบเนียนเลยอะ เนียนสุดๆอะ นั่นแหละขอบคุณนะคะทุกคน I love you all so much ไว้เจอกันนะทุกคนเดี๋ยวหนูมาไลฟ์ใหม่ เมื่อว่าง ให้ทุกคนไปพักผ่อนก่อนวันนี้5 ทุ่มแล้วทุกคนไปนอนเค้งเค้งอุ้ยไม่ได้ยินคำนี้นานมากเค้งเค้ง เค้งเค้งนะทุกคนไว้เจอกันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้แล้วก็กลับบ้านไปนอนหลับฝันดีนะคะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย